ตีเฮาไรขี่รถขี่เฮือเ่อไล่ต่อนั่นก็มาถึงเยาวค่ะเขมมาแอลตีวัดอารณนนี้ค่ะนักท่องเที่ยวคนมาแอลน้ำน,ำ,นำกันเร็วค่ะส่วนมากมีแต่ขี่น้ำนำกันเร็วค่ะนี่เขากอที่มาเจ้าสุดไทยกันค่ะที่หนุ่งสุดไทยให้ถ่ายพงค่ะมานี่ใส่สุดไทยกอถ่ายผงกับผ้าถัดอารณนนี้งามนะคะสูงสูงกันเร็วค่ะสุดไทยนี่กออะไรเจ้าเปิ้ลใส่ค่ะสุดในสามร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่ใส่มาก่องามประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เขาก่อที่จางตากล้องมาถ่ายปั้นแทงค่ะอาจางคนถ่ายขงปั้นกอสองก้อเลยพันห้าร้อยบาทค่ะอาคนของเขาก่อที่ถ่ายลมกันหกก้อค่ะนี่หอมแก้วก๋อมเลยเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้น้่ะเพราะ่าจางตากล้องคนมาถ่ายปั้นอ่าที่ปอก่อมาถ่ายลมกันมันอีค่ะเสียงมันเข่าตังหลังมันที่สะท้อนิด้หนึ่งค่ะัพอาซาดอีหนึ่งค่ะเอามาจอมกันแปดก้อกอใส่เสื้อไทยถึงแปดก้อค่ะส่วนพี่ก๊อฟนี้มันใส่ค่ะบ่าเป็นปัจจัยต่เร็ยวนี่กอป้ายขีเฮิร์ที่ปอกเยาค่ะ เธอนี่ก็มีสองจั่นค่ะนี่แม่น้ำก็่ใหญ่ๆกำเร็วแม่น้ำเจ้าพญยาอีกค่ะนี่คนตั้งเนื้อก็เต็มเป๊กตังต้งใตก็